EP ที่สี่ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโกโลอนัยโกปัจจะตังเวลิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆยะ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจิตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสอุคลาเอสะภควโต อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีปะระณีโย อนุตตรังปุญญักเขตังกัสสา ติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทา โซ สังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะ โอละหัง ปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปกัสสุ โนทีปัง กาเลเทโวสุโป เสทีกันจิเทโวเยสโกปัจฉังทิสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตัง ยา สาลีปุตโตภควันตุเม สิทธิลาภางชนะ เนยมณีจินดาปิยังจะทังสัพเพชนะพหุชนะ ปิยังมะมะ สกตวาพุทธ รัตนังโอสถังอุตมังวรังอิตัง เทว มนุสสานังพุทธเตเชนะโส ทินานัสสันตุปัทวาสัพเพ ทุกขาวูปัสสเมตุสกตวาธัมมารัตนังโอสถัง อุตมังวรังปะ ริลาหูปะสะมานังธัมมะเตเชนะโสถินานัตตุ สันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสะเมตุเตสกตวาสังฆารัตนังโอสะทังอุตตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตชะ เชนะโสธนานาสุ นัสสันตุปัทวาสัพเพโลคา วูปะสะเมตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทสาเวลมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกจัตปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยทิทังจัตตา ริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคาลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีปารณิโยอนุตตรังปุญญักเขตังโลกัสสา ติ จินดามณีปิยังมันตังยะสัง ทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวาโอละหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเท เสถีกินจิเทโวเยสักโพปัชชัง ทัสมังกินเนวาทัสตา ปิยังกันตังสาลีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานายะนายเยมณีจินดาปิยังจะทังสัพเพ ชานาพหูชานาปิยังมามา สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังติหังเทวะ มนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุสัพปัทวาสัพเพทุกขาวุปสเมตุเตสกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูสะปะสะมังนังปะสะมะนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ ยะภาวุปสเมตุเตสกตวาสังฆารัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะ โสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุปสเมตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกจัตตะ ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามี จิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคาลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีปารณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตา วาโอละหังปะโพตัญจะมหาราชาวตังมัน โปกสัตถุโน ทีปัง กาเลเทโวสุโปเสทีกินจิเทโวเยสกโกปัจฉังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตปะพันตุเม สิทธิลาภังชนาเนยามณีจินดาปิยังทะสัง ธะนัง สัพเพ ชะนา พะหุชะนา ปิยัง มะมะ สักกัตวา พุทธรัตนัง โอสะธัง อุตตะมัง วะรัง หิตัง เทวะมะนุสสานัง พุทธาเชตวา โสถินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพทุกขาวุปสะเมนตุเต สักกัตวาธัมมารัตนัง โอสะธัง อุตตะมัง วะรัง ปะริลาหูปะสะมะนัง ธัมมาเตเชนะโสถินานัสสันตุปัทถวา สัพเพพยาวุปสะเมตุเต สักกัตวาสังฆารัตนัง โอสะธัง อุตตะมัง วะรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสถินานัสสันตุปัทถวา สัพเพโรคา วุปสะเมตุเต